อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็อยากจะบอกว่าขอบพระคุณทุกยอดวิวที่ติดตามนะคะ ที่กด Subscribe ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กัน ไม่ว่าจะช่องทางไหนเลยที่ติดตามกันทุกๆช่องทางเลย ขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ หลากหลายท่านเลยโทรมาก็บอกว่าเป็น FC ของจังหวัดโน้นจังหวัดนี้ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เมื่อวานนี้ก็หลวงพ่อเมียนเนาะวันนี้ก็หลวงพ่อเมียนนะคะ เจ้าตำรับเขมรโบราณนะคะ อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์สายอีสานใต้ วัดเจเนียงวนารามนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์รุ่นนี้อยากจะบอกว่ามีหลากหลายท่านถามนะคะ มีลูกค้าถามประมาณ 4-5 คนละปาก็เลยไปรื้อสต็อกมา ก็สรุปแล้วยังมีอยู่นะคะ ดีใจด้วยนะคะ ก็ ข้างหน้านี้เป็นหัวใจแม่เนื้อหอม เจ้าเสน่ห์เจ้าทรัพย์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์สายทางด้านมนต์เสน่ห์เลยเขมรแบบแรงๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ หัวใจแม่เนื้อหอมเจ้าเสน่ห์เจ้าทรัพย์ค่ะ ใครชอบเครื่องรางที่สวยๆและขลังนะ ห้ามพลาดเลยรุ่นนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมรูปทรงรูปแบบนี้เลยเป็นรูปหัวใจนะคะ สวยงามมากๆพร้อมห้อยได้เลยด้วย รุ่นนี้มี4เนื้อนะ ตามด้านหน้าที่เห็นนี้เลยค่ะ หัวใจแม่เนื้อหอมเจ้าเสน่ห์เจ้าทรัพย์เนี่ยถือว่า เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ด้วยมีเงินด้วยนะคะ เพราะว่าเสกด้วยมนต์เขมรแบบแรงๆเลยเพื่อให้ได้อานุภาพนะคะ พุทธคุณด้านมหานิยม มหารัก มหาหลงค่ะ มหาเมตตามหาเสน่ห์นะคะ ก็ใครพกหัวใจแม่เนื้อหอมติดตัวไว้ ไปไหนก็จะได้มีแต่คนรักเนาะคนชอบนะคะ นี่ก็นำไปพกติดตัวนะคะ สามารถใช้ไปทางค้าขายได้ ก็สามารถเรียกเงินเรียกทรัพย์ได้ดีมากๆเลย เรียกโชคลาภนะ มี4เนื้อค่ะ ตามด้านหน้านี้เลย แล้วน้องปาก็เหลือแค่นี้นะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้ว นี่เป็นของที่ นานมากๆจริงๆเนาะตั้งแต่3 ปีมาแล้วมั้ง 3-4 ปีมาแล้วค่ะ แล้วน้องปาก็ลืมไปแล้วนะ แต่ว่าพอดีมีพี่ลูกค้านะคะ หลายคนเลยสัปดาห์นี้นะคะ ที่สอบถามกันถึงเรื่องหัวใจแม่เนื้อหอมนะคะ ของหลวงพ่อเมียนมา ก็เลยลองหลายท่านแล้วก็ไปค้นสต็อกกันดูว่าโอเคมี4เนื้อค่ะ เรามีอะไรกันบ้าง ตามด้านหน้านี้สวยงามทุกเนื้อเลยจริงๆ นี่เลย ก็มีรายการนะคะ เนื้อทองแดงอาบเงินนะคะ เนื้อทองทิพย์ทองแดงผิวไฟและทองแดงรมดำเหลือเพียงเท่านี้ทองแดงรมดำเนี่ยเราเหลือเพียงแค่ หัวใจ2ดวงเนาะ เหลือเพียงแค่2ดวงเท่านั้นนะคะสำหรับหัวใจทองแดงรมดำนะคะ สวยงามเหมือนกันมาเดี๋ยวมาให้ชมใกล้ๆมีเลขมีโค้ดชัดเจนค่ะ แล้วก็ปลุกเสกด้วยหลวงพ่อเมียนวัดเจเนียงวนารามนะคะ เกจิอีสานตำรับเขมรโบราณอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่ปารักและศรัทธามากๆ หลวงพ่อเก่งมากๆเลย ไม่ได้เก่งแค่เรื่องเสน่ห์เมตตาอย่างเดียวนะ เก่งแบบทุกแปลว่าทุกด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะ เรื่อง เครื่องรางของขลังเนาะหรือว่าจะเป็นเรื่องทางสายเหนียวนะคะ ก็ไม่แพ้กันนะคะ แล้วเรื่องเสน่ห์เนี่ยคือเป็นอะไรที่ชื่อเสียงแบบว่า ขจรกระจายจริงๆนะคะ เพราะว่ามีหลากหลายท่านเนาะที่ห้อยขุนแผนหรือว่าเครื่องรางของหลวงพ่อเมียนนะคะแล้ว มีประสบการณ์เยอะมากๆนี่มีเลขมีโค้ดนะคะ ตอกเลขตอกโค้ดนะนี่โค้ดมีเลขอยู่ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็มีโค้ดนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่แบบว่าจะเนาะน่าจะเห็นชัดๆน่าจะทองแดงเนาะน่าจะเห็นชัดๆหรือไม่ก็รมดำ นี่อันนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะสวยงามมากๆหัวใจสีทองสวยเลยมีเลขมีโค้ดนะคะชัดเจน ของแท้แน่นอนนะคะทางร้านของแท้ทั้งหมดนะคะมีหลากหลายท่านชอบถาม ของแท้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ของแท้ทั้งหมดค่ะ ส่วนรุ่นไหนนะคะหรือว่าที่รุ่นไหนที่ไม่ทันหลวงปู่หลวงพ่อหรือว่าเกจิคณาจารย์ท่านไหนเนี่ยน้องปาจะไม่เอามานะคะยกเว้นของที่เป็นของย้อนยุคเนาะ แต่แบบว่าเหมือนว่ารุ่นนี้กำลังเปิดจองแล้วหลวงพ่อมรณภาพละสังขารพอดีอันเนี้ยปาก็จะคืนยอดทั้งหมดค่ะปาก็จะไม่รับงานมานะคะเพราะว่าหลายท่านเนาะคือตั้งใจอยากจะจองอยากจะได้ที่หลวงพ่อท่านเสกเนาะองค์ที่เรารักและศรัทธาเสก เพราะฉะนั้นปาก็จะคืนนะคะก็จะเอาเฉพาะที่ว่าทันหลวงพ่อ นี่ที่สร้าง สำหรับรุ่นนี้ค่ะอย่างที่บอกเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อเรื่องเสน่ห์เมตตานะคะเรื่อง โชคลาภ เรียกทรัพย์นะคะได้หมดเลยทั้งเสน่ห์ทั้งโชคลาภนะคะค้าขาย นี่อันนี้เป็นทองแดงรมดำนะคะแล้วก็เหลือเพียงแค่2ดวงสุดท้ายสวยงามมากๆห้อยได้เลยพร้อมห้อยได้เลยไม่ต้องเอาไปเลี่ยมก็ได้ค่ะห้อยแบบเปลือยๆแบบนี้ไปเลยก็ได้ อาจจะสีเก่าสีถลอกหรืออะไรหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเป็นของบูชาของขลังเนาะ หรือว่าอยากจะเลี่ยมก็สามารถทำได้เหมือนกัน นี่เลยเดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ วัตถุมงคลเนาะของหลวงพ่อเมียนนะคะ วัดเจเนียงวนารามทางร้านยังเหลืออีกเยอะแยะหลากหลายรุ่นเลยค่ะ ก็ จำกัดมาหน่อยเนาะว่าอยากจะได้อะไรนะคะ อยากได้เป็นพระขุนแผนหรือว่าเป็นตะกรุดนะคะ ก็มีหลากหลายรุ่นเลย ก็สามารถ กดเข้าไปดูใน playlist ของ YouTube ได้นะ โอเค เดี๋ยวปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อนะคะ แล้วก็ราคาแจ้งเอาไว้นะ เลื่อนคลิปลงไปนะคะ ที่คอมเมนต์แรกจะปักหมุดเอาไว้ให้ดูนะ ให้ชมนะคะโอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องปากด Subscribe ติดตามช่องแล้ว อย่าลืมแตะที่กระดิ่งที่ระฆังเอาไว้ด้วยนะ เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปเนาะ เห็นกิจกรรมดีๆกันนะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ส่วนจองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ